ชาวล็อกมาดูแม่น้ำเจ้าพระยาเหรอคะ ขึ้นเยอะเลยไหมคะ
พี่เป็นหนุ่ม เจ้าพระยา ล่องเรือไป
แต่งตัวหล่อใส่เสื้อยีนส์หล่อมาก
ชาย
ร้องเพลงเพราะ
เลยเวลา500 กิโล เอาเรือคอยต่ำ พบคนงามที่ปากน้ำโอ้โห นี่ก็น้ำท่วม
ค่ะ
เอ๊ะน้ำท่วมเนาะตอนนี้น้ำท่วมฝนตกหนักพายุลง
น้ำท่วมเฉพาะต่างอำเภอค่ะ ในเมืองเขามีเขื่อนนี้กั้นนี่คือเขื่อนนะคะ นี่เขื่อนกั้น
แต่ก็ยังไม่ท่วมขึ้นนี่
ใช่ อำเภอเมืองจะไม่ท่วม
แต่พอน้ำขึ้นแล้วก็สวยขึ้น
ใช่ค่ะ
ดูน้ำแบบว่าสมบูรณ์มากเนาะ
ใช่ค่ะ ขึ้นมาแบบลอยกระทงก็จะขึ้นมา แล้วพอกุมภาที่จะจัดงานตรุษจีนตรงนี้ก็จะแห้งแล้ง
แจ่มแจ่ม
แล้วก็จัดงานที่กลางแม่น้ำเลย
ขอบคุณไกด์พาเที่ยวนะครับผม
ตรงนู้นคือสะพานเดชา
ไกด์น่ารักจังเลยอ่ะ มันถ่ายมันสวยจังอ่ะ แม่น้ำก็สวย พานเดชา
แม่น้ำล่องไปที่ไหนคะแม่น้ำเนี่ย ไปกรุงเทพทางนี้เนาะเนี่ยทางนี้ไปกรุงเทพ
นี่ไงก็คนนนท์ไงเด็ก
<laughs>
แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันเนี่ย
เหรอ แล้วตอนนี้เป็นเด็กที่ไหน
ป่าน้ำพอก
<laughs>
ภาคน้ำพอก
<laughs> น่ารักจริงๆ <chuckles> ชาวล็อก น้ำขึ้นมากเลยค่ะ
ดูนู่นด้วย
แต่ไปท่วมต่างอำเภอนะคะ ไปท่วมแถบอำเภอ
สะพานอ่ะ ถ้าเราอยู่ตรงภาษาจะได้เห็นเจ้าแม่กวนอิมนะเมียไอ้เจ้าแม่อะไรนะแม่ทับทิมใช่ไหม
ใช่ค่ะศาลฝั่งนู้น
ปากน้ำโพ
<chuckles> หล่อเชียวจอห์นเลนนอนกับเสื้อยีนหล่อมาก
สไตลิสต์เราเฟี้ยวอ่ะ สไตลิสต์ส่วนตัว
<laughs>
สวยด้วยน่ารักด้วย อืม อันนี้ต้นอะไรอ่ะเนี่ย
ไม่รู้แต่สวยเนาะเออเทศบาลน่ะปลูกไว้สวยนะคะข้างถนน
เออสวย เออ
ชาวล็อกชอบไหมคะ
มันคล้ายๆไอ้คุณนายตื่นสายแต่ไม่ใช่นะ
เออ <chuckles> ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะที่รักเนาะน้ำท่วมเนาะ แม่วงท่วมแต่บ้านเราอำเภอเมืองไม่ท่วม
ใช่เพราะเราน้ำแม่น้ำใหญ่มาก
ใช่ ฝากไปถึงคนกรุงเทพสิน้ำแรงเงี้ยที่รัก ดูแลสุขภาพเนาะ
เป็นห่วงนะครับ
<laughs> บ๊ายบายทุกคน
<laughs> ปากน้ำโพ
<laughs> จบทริปด้วยแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ น้ำขึ้นสูงมาก รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้น้ำขึ้น โอเค ทุกคนต้องสู้ๆเนาะ โอเค บาย
บ๊ายบาย